ถึงแม้ว่าท่านนายกยิ่งลักษณ์จะยืนยันหนักแน่นว่าจะยังไม่มีการปรับคณะรัฐมนตรีในช่วงนี้
ครับ
แต่ดูเหมือนกับว่ากระแสข่าวเรื่องนี้ก็ยังก็ยังมีอยู่เรื่อยๆทุกวัน
ครับ ใช่ฮะ
ทีนี้วันนี้เราลองมาสำรวจดูว่ามันมีเหตุการณ์ทางการเมืองที่จะเกิดขึ้นในระยะเวลาอันใกล้เนี้ย
ครับผม
ภายในถ้ามองทอดเวลาไปถึงช่วงก่อนปีใหม่
ปีใหม่สามเดือนจากนี้ ถ้านับจากวันนี้ไปนะครับ
ค่ะ
ประมาณสามเดือนเนี่ย
มีเหตุการณ์อะไรที่น่าจับตาและมันอาจจะมีความเกี่ยวข้องกัน
ปฏิทิน ครับ ปฏิทินการเมืองจากนี้ทั้งรัฐบาลและฝ่ายค้านนี่จะต้องเกิดขึ้นแน่ๆเนี่ยข้ออันแรกก็คือการแถลงผลงานหนึ่งปีของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตร
อันนี้นี่รัฐบาลก็ยื้อมาเหมือนกัน
ครับดึงมาพอ
ใช้วิธีให้แต่ละกระทรวงไปแถลงค่ะ
แถลง เห็นว่าจะแถลงช่วงประมาณต้นเดือนพฤศจิกายน
เดือนหน้าอืม
ซึ่งครับซึ่งเท่าที่เคยสอบถามบรรดาคณะทำงานของนายกเนี่ยเขาบอกไว้แล้วว่าให้แต่ละกระทรวงแถลงกันไปก่อน
ค่ะ
แต่ตัวนายกกับรองนายกที่เหลือเนี่ยจะมาพูดที่เป็น headline หลักๆเท่านั้น
พูดในสภาที่แถลงในสภา
พูดที่ทำเนียบก่อนครับ จะมีสองช็อตคืออาจจะส่วนหนึ่งแถลงที่รัฐสภา
อืม
ส่วนหนึ่งอาจจะแถลงกับสื่อมวลชนที่ทำเนียบเพื่อให้เป็นแค่ว่าเป็นการบ้านเป็น
ค่ะ อืม
pattern ปูไปก่อนที่จะไปชี้แจงตัวเต็มที่รัฐสภา
หมายถึงว่าก่อนที่จะไปเข้าสภาเนี่ยนายกอาจจะมานั่งแถลงตั้งโต๊ะแถลงก่อนอืม
ครับ ครับคู่กับรองนายกที่เหลือทั้งหมด มาตั้งโต๊ะแถลงกันก่อน
อืม ค่ะอันนี้คืออย่างแรก
จากนั้น ครับ จากนั้นไปก็จะเป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจของฝ่ายค้านที่จะ
ค่ะ
จะจะยื่นอภิปรายแน่นอนตามที่หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์พูดไว้
ล่าสุดคุณอภิสิทธิ์บอกว่าประมาณปลายเดือนตุลาเนี่ย
ครับ
น่าจะยื่นได้แล้วก็ถ้าเวลาที่จะอภิปรายกันในสภาก็คงน่าจะเป็นกลางเดือน
ใช่ครับ กลางเดือน
พฤศจิกายน
เพราะต้องให้เวลาสองอาทิตย์ตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ในการให้รัฐบาลเตรียมตัวในการที่จะมาชี้แจง
อืม อืมทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ครับ
ก็คนข้างนอกก็รอดูเหมือนกันว่าประชาธิปัตย์จะมีหมัดเด็ดมีอะไรหรือเปล่า
อือฮึ
ถ้าเราสำรวจดูเนี่ยมันน่าจะมีประเด็นอะไรที่เป็นไฮไลท์ของการอภิปราย
ที่ผ่านมาประชาธิปัตย์ได้โปรยมาแล้วนะครับ ว่าจะใช้เรื่องการโกหกสีขาวสิบกว่าเรื่องที่ทางคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ได้พูดมาตลอดทยอยแถลงมาตลอดว่ามีอะไรบ้างมีอะไรบ้างเหล่านั้นเนี่ยหลักๆเนี่ยเท่าที่ดูประเมินจับกระแสดูแล้วเนี่ยฝ่ายค้านเนี่ยจะโจมตีรัฐบาลแน่ๆคือเรื่องการป้องกันสถานการณ์สถานการณ์น้ำท่วมหนึ่ง
อืม ค่ะ อืม
จากนั้นก็เรื่องโครงการรับจำนำข้าว ซึ่งตอนนี้เป็นประเด็นร้อนที่ทุกฝ่ายลม
ล่าสุดดอกเตอร์โกร่งออกมานี่ก็แรง
ใช่ฮะโดยนายกก็ตอบโต้ทันทีทันควันในวันนี้เลยเหมือนกันโดยท่าทีที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนายกจะพูดเรื่องเดียวได้ประมาณ แปดเก้า นาที
อืมปกติสักนาทีสองนาทีนายกไปแล้ว
ครับเรื่องนี้ดูแลชี้แจงได้นานพอสมควรเลยทีเดียว
ตั้งใจพูดมาก
ใช่ครับเพราะว่าทางดรวีรพงษ์นามังกูลนี่ก็ถือว่าคนเป็นคนของรัฐบาลโดยตรงแต่กลับพูดเรื่องนี้เนี่ยดิสเครดิตรัฐบาลกันอย่างเห็นๆเลยเนี่ย
อืม อืมจริงๆมีคนแอบดูอยู่เหมือนกันว่าหลังจากดอกเตอร์โกร่งพูดเรื่องนี้แล้วเนี่ยจริงๆเขาคิดอะไรอยู่หรือว่า
ครับ
หลังจากนี้จะโดนจัดการอะไรยังไงหรือเปล่า เพราะว่าช่างกล้าเหลือเกิน
ต้องจับตาดูอีกทีหนึ่งนะฮะว่าจะเกิดอะไรขึ้นจากนั้นไปก็เนี่ยจากสถานการณ์เบื้องต้นจากทั้งแถลงผลงานรัฐบาลกับอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยก็จะเป็นการปรับคณะรัฐมนตรีแล้ว
พูดแรงขนาดนี้ อืม
เพราะว่าครบรอบหนึ่งปีเศษแล้วในการที่ครม.
ตกลง
ปัจจุบันทำงานมา
คุณสมัชชาคิดว่านายกจะปรับแน่ๆหรอ
ต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วครับเพราะหลังจากที่คุณยงยุทธวิชัยดิษฐ์ลาออกจากตำแหน่งรองนายกกับรัฐมนตรีมหาดไทยไปเนี่ย ว่างแล้วสองตำแหน่ง
ไฟบังคับ
ฝ่ายบังคับที่ต้องทำเพราะเป็นกระทรวงใหญ่และเป็นตำแหน่งรองนายกที่คุมงานด้านใหญ่ของประเทศด้วยซึ่งต้องมีแน่
อืม ค่ะ
จะปรับเนี่ยขั้นขั้นต่ำเนี่ยก็ประมาณสิบกว่าสิบคนเนี่ยต้องมีอยู่แล้วทั้งเป็นโควต้าสัญญาใจโควต้าภาคโควต้าของ
ค่ะ
คนนั้นคนนี้คนนู้นในพรรค
อืม
รวมทั้งเขาทางนายกก็ต้องดึงคนที่มีศักยภาพเข้ามาช่วยงาน
อืมอืม
เพราะเท่านี้ก็เท่าที่เห็นกระแสข่าวว่าคนนั้นคนนี้คนนู้นจะเข้ามาร่วมงาน
อืมรวมแล้วประมาณสิบตำแหน่งได้
หลายคนอยู่ ขั้นต่ำ
ค่ะ
ครับ
ก็เป็นปฏิทินการเมืองที่เราสำรวจไว้ในช่วง อันนี้คือช่วงปลายปีนี้ก่อนที่จะมีการปิดสภาในช่วงปลายเดือนพฤศจิพฤศจิกายนค่ะ
ใช่ครับ
ก็ รอดูว่ามันจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า หรือว่าไฮไลท์จริงๆเนี่ยเรื่องการปรับครม.เนี่ยสุดท้ายนายกจะตัดสินใจปรับในช่วงปลายปีนี้หรือเปล่าค่ะ
ครับ